หากต้องการเชื่อมเหล็กกัลวาไนซ์นะครับที่เราตัดไว้แบบนี้แล้วนะครับก็ ไม่ต้องว้าวุ่นนะครับเชื่อมตามสบายเลยนะครับอันนี้บากไว้แบบนี้ก็คือมากบแบบนี้เลย นะครับ แล้วเราก็เชื่อมมา แต้มไว้ก่อนสักสักสองจุด ครับตามตำราก็คือต้องแจ้งไว้แบบนี้สักสองจุด แล้วก็ลองลวดเชื่อมนิดนึง ครับเราแต้มมาแบบนี้เลยหนึ่งจุดก่อนนะครับไม่ต้องกลัวควันนะเพราะควันมันเยอะแน่นอนเหล็กนี้ นะครับก็ปรับไฟนะครับสัก ตู้เชื่อมปกติก็ปรับสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แอมป์พอนะครับ สำหรับเหล็กประมาณนี้ประมาณสักสองมิล ตัวใกล้เคียงนะครับก็ปรับประมาณนี้เลย ทีนี้เราแต้มไว้จุดหนึ่งเราก็แต้มอีกจุดหนึ่งข้างในนี้เลยนะครับเพื่ออย่าให้มันแยก ครับก็ทำแบบนี้เลยแต้มมาแบบนี้ ก็เคาะสเล็กออกนิดนึง ครับเราก็จะได้รอยเชื่อมแบบนี้เลยสองจุดนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็จะไล่เชื่อม วิธีเชื่อมมันก็คือง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมากครับเราก็เชื่อมสำหรับเหล็กบางๆประมาณนี้เราก็แต้มมาเลยนะครับแต้มยกแล้วก็แต้มยกแต้มยกมาเรื่อยๆเลยตรงๆไม่ต้องไม่ต้องมีซิกแซกไม่ต้องมีอะไรเลยแต้มยก แต้มยกให้มันทับถมกันมานิดๆหน่อยๆ ถอยมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซิกแซกไม่ต้องอะไรเลยแต้มตรงยกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแช่ไว้ประมาณสัก สองวินะครับหนึ่งสองวิแล้วแต่ความแรงของไฟนะครับก็ถ้าเหล็กหนาหน่อยก็อาจจะต้องแต้มแช่มันนานอีกนิดนึงนะครับแต้มยกแต้มยกมาเลยครับ ก็จะมีควันเยอะหน่อยแต่ว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต้มมาเลย แบบนี้เลยครับ ก็คืออยากอยากบอกว่าไม่ต้องไปตกใจกับกับเสียงนะครับเสียงเชื่อมไอ้เหล็กแบบนี้มันมันจะมีเสียงเชื่อมที่ดังขึ้นมาก็มีควันเยอะเพราะฉะนั้นควรจะใช้พัดลมช่วยเป่าควัน นะครับ เราก็จะอยู่แบบนี้เราก็จะแต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแต้มเสร็จเราเราลองดูว่ารอยเชื่อมจะอยู่ประมาณไหนนะครับว่าอยู่เป็นแบบไหนได้ตามที่ต้องการหรือเปล่า เราก็ดูนะครับหลังจากแต้มเสร็จแล้ว เราก็ได้รอยเชื่อมแบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องไปตื่นเต้นกับกับเสียงเสียงเสียงที่มันอาร์คแล้วก็กับปริมาณควันของมันนะครับเราก็เชื่อมไปตามสไตล์ของเราเลยนะครับเราก็ได้รอยเชื่อมแบบนี้เลย คือแนะนำว่าให้แต้มยกเพราะว่ามันบางไม่สามารถจะลากได้นะครับใครจะไปลากไปลากมันก็ขาด ทีนี้เราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งกับด้านนี้เราแต้มเสร็จแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งไงแล้วก็ใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับอาจจะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ลากมาทางแต้มมาทางนี้ครับถ้าทางนี้ไม่ถนัด นะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะในที่มุมไปเนี่ยนะครับให้เราแต้มให้นานหน่อยนะครับในที่มุมไปเพราะจะเป็นมุมแคบ มันต้องกินทั้งสองฝั่งนะครับส่วนบริเวณข้างหน้านี่เราไม่ต้องแต้มนาน นะครับให้แต้มในมุมนี้ให้นานหน่อย ครับก็ออกมาแบบนี้เลยนะครับก็สองข้างก็พอๆกันนะครับ ทีนี้จุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์แบบนี้นะครับเชื่อมแล้วบางทีมันจะมีรูแบบฟองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ เราเจียตรงนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็เชื่อมทับไปอีกทีนึงนะครับ ตามรอยเนี่ยนะครับมันจะเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนกับฟองอากาศเป็นหลุมแบบฟองอากาศนะครับถ้าเราใช้แบบ ไม่ใช้แบบ ไอ ไม่ให้ลมรั่วรั่วแม่น้ำหยดออกมานะครับเราก็ต้องเจียตรงนี้แล้วก็เชื่อมทับอีกครั้งหนึ่งนะครับไอ้พวกพวกที่เป็นหลุมฟองอากาศแบบนี้แต่ถ้าเราใช้งานทั่วไปแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสามารถเจียเก็บนิดเดียวก็ใช้งานได้เลย นะครับข้างในก็จะเป็นแป้งแบบนี้เลยนะครับ แป้งแบบนี้ ทำไมครับแป้งนี้มันก็เป็นอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้องกันด้วยครับใส่ผ้าปิดหมูก็ใช้พัดลมนะครับ ครับก็เท่านี้นะครับสำหรับการเชื่อมต่อชนสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์บางๆแบบนี้นะครับ